Best Practice การบริหารการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนบ้านนามูลตุ่น ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านนามูลตุ่นเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 117 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 15 คน บริหารโดย นางสาวสุชาดา เคหัง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนามูลตุ่น และรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซับเจริญ การจัดการด้านกายภาพ มีการจัดบรรยากาศให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน สะอาดและปลอดภัย มีกระบวนการนิเทศภายในที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง และได้รับการนิเทศจากหน่วยงานต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ ในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับช่วงวัย ในระดับชั้นปฐมวัย เป็นการจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดของมอนเตสซอรี่ เพื่อพัฒนาการผู้เรียนให้ครบทั้ง 4 ด้าน ระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ใช้วิธีการสอนภาษาไทยผ่านวรรณกรรม และสอนคณิตศาสตร์แบบ Proactive ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ส่งเสริมการเรียนการสอนในรูปแบบของโครงงาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานอาหารท้องถิ่นและภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงานการทำอิฐบล็อกปูพื้นทำมือ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะในการเรียนรู้และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการสร้างอาชีพ นักเรียนได้ร่วมศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน นำความรู้และทักษะที่ได้มาประยุกต์ใช้ในสถานศึกษา สู่การสร้างรายได้และทักษะอื่น ๆ โดยได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมความสามารถด้านงานอาชีพของนักเรียน ได้แก่ หลักสูตรผ้าพิมพ์ลายจากวัสดุธรรมชาติ โดยคุณครูพิไลวรรณ ชัยคินี หลักสูตรการฟังพูดภาษาอังกฤษสู่อาชีพ โดยคุณครูดรัณรัตน์ สารพิมพา หลักสูตรประเพณีชุมชนบ้านนามูลตุ่น โดยคุณครูสุรพล สบาย หลักสูตรภาพปะติดจากเศษวัสดุธรรมชาติ โดยคุณครูประกาศิต ผิวศิริ และหลักสูตรการพูดในโอกาสต่างๆ โดยคุณครูวนิดา สิมสวัสดิ์ นอกจากนี้โรงเรียนยังได้บูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุกบูรณาการแนวคิดซอฟต์พาวเวอร์เข้าสู่กระบวนการเรียนการสอน โดยการนำแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ เช่น การนำรูปทรงเรขาคณิตมาพัฒนาทักษะการคิดผ่านวิถีชีวิตกิจกรรมขันหมากเบง โดยคุณครูประกาศิต ผิวศิริ การพัฒนาทักษะการพูดภาษาอังกฤษผ่านกิจกรรม Food Time โดยคุณครูสุมาลี ศรีอินทร์ โดยมีคุณครูได้รับคัดเลือกเข้านำเสนอผลงานระดับเขตพื้นที่ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยคุณครูดารรัตน์ สารพิมพา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โดยคุณครูจุฬาภรณ์ ทุมดี กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยคุณครูพิไลวรรณ ชัยคีนี และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โดยคุณครูสุพรรณิภา นามกัญญา จากการจัดกิจกรรมที่ผ่านมาทำให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ โรงเรียนบ้านนามูลตุ่นได้รับคัดเลือกให้ร่วมจัดนิทรรศการ Active Learning อำเภอภูหลวง ในกิจกรรม Open House มหกรรมการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 มีผลการประเมิน ITA ออนไลน์อยู่ในระดับ A รางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเด่นอันดับหนึ่ง รางวัล The Best กายภาพดีมีคุณภาพสูงโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนสนับสนุนและขับเคลื่อนงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ มีผลประเมิน RT และ NT สูงกว่าระดับประเทศ